มาเรียนตัดต่อวิดีโอ kinemaster อี พี ห้า กันได้เลยค่ะ การที่เราทำคลิปวิดีโอนะคะ แล้วเราจะทำยังไงให้ตัวหนังสือในคลิปวิดีโอของเราเคลื่อนไหวดูมีชีวิตชีวานะคะ จะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำตัวหนังสือในคลิปวิดีโอของเรานะคะ ให้มีการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ใส่กรอบให้กับตัวหนังสือด้วยค่ะ เข้าไปที่วิดีโอเลยนะคะ ของครูนูเป็นวิดีโอที่ครูนูทำไว้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่มีวิดีโอก็เริ่มทำตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตามที่ครูนูสอนไว้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะคะ อ้าวครูนูก็จะเข้าไปที่วิดีโอเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนไปตรงที่ตัวหนังสือเลย เห็นไหมคะว่าอันนี้ก็ขยายนะคะ เห็นไหมคะว่าครูนูทำตัวหนังสือไว้แล้วนะคะ การที่เราจะให้ตัวหนังสือนะคะ มันมีแบบลูกเล่นนะคะ เพลย์ดูก่อนนะคะ
หนึ่งเลยก็คือการที่คุณจะต้อง
อ่าอันนี้มัน มันจะออกมาแบบนี้เลยใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเราอยากจะให้ตัวหนังสือนะคะ
หนึ่งเลยก็คือการ
ที่เราทำไว้มันเคลื่อนไหวนะคะ ก็จิ้มไปตรงตัวหนังสือเลยค่ะ แล้วก็ไปตรงการเคลื่อนไหวตอนเข้านะคะ จะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าใครที่แบบไม่ชอบ ให้มันมีลูกเล่นก็เอากดตรงคำว่าไม่มีนะคะ อ้าว แล้วก็ไปดูนะคะคำว่าจางหายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เลื่อนดูได้ค่ะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ เลื่อนไปทางขวานะคะ เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ หมุนตามเข็ม อ่า หมุน อ่า ก็เลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะคะ ครูจะเอาทีละตัวอักษรนะคะ อ่า ก็ โอเคเลยนะคะ ทีนี้ก็จะมี การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะ ก็คือมันจะเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะครูเลือกเป็น เลื้อยนะคะ ถ้าเลือกเสร็จแล้วก็กดถูกเลยค่ะ
หนึ่งเลยก็คือการที่คุณจะต้องมีวินัยในตัวเองนั่นเองค่ะ
เห็นไหมคะว่ามันจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาและเป็นไปตามที่เราเลือกนะคะ
หลายคนนะคะออกมาสร้าง
ต่อไปถ้าเราอยากจะให้ตัวหนังสือที่เราทำไว้นะคะ มีขอบนะคะ ก็ เลื่อนลงมาเลยค่ะ แล้วก็ หยุดตรงคำว่าขอบนะคะ แล้วก็ไปเปิดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เลือกสีนะคะ ว่าเราอยากจะได้ขอบสีอะไรนะคะ คุณครูจะเอาสีขาวนะคะ อ่า ถ้าอยากจะให้ขอบมันใหญ่มันเล็กนะคะ เราก็เลือกได้นะคะ เห็นไหม อันนี้คุณหนูเอาแค่นี้พอนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาใส่พื้นหลังให้กับตัวหนังสือเลยค่ะ ก็เลื่อนลงมาเลยนะคะ สีพื้นหลังค่ะ แล้วก็เปิดเลยนะคะ เลือกสีเลย ครูนูเลือกสีขาวนะคะ แล้วก็กดถูกเลย เห็นไหมคะว่ามันก็